เอ้า เฮาเอาหลายๆ มันก็เป็นสีหลายเด้ แม่น
สีมันก็สิงาม
แม่น สีมันก็สิงาม คันเฮาเก็บน้อยแล้วมันก็ สีมันก็สิจาง เออ
แม่เหมียวเอาแต่ไสมาปลูกนี่ อยู่เฮือนมันบ่ค่อยมี
เอามาแต่ปั๊ม เอาในมันมาแต่ปั๊ม เอา เอา เดบ่ถึง
แม่เหมียวบ่ได้ห่อบ่
บ่
แต่ว่าใบเตยมันหอมเนาะ ใบเตยมันก็แฮงหอมเนาะ
<laughs> เออ ถามหยังวะ เก็บหยังหั่นน่ะ
เอามาเก็บใส่เลย
เก็บหยัง ถามคือแท้
ต้องเขาไปใส่เกลือไก่มื้ออื่น
โอ้ย หัวกะหนึ่งตัวนี้ ป๊าด เก็บมาแต่เฮือนแม่เลิศตินี่
เออ มันจะอยากเอาไปกิน
โอ้ย บ่ โธ่ มันกระดกคักอยู่ต้นเพิ่นน่ะ
แล้วเขาจะไปเอากระทุ้งไปขยำบ่
ต้ม
ต้มบ่
หรือขยำเอาก็ได้ คั้นเอาก็ได้ โอ้ย กินส้มมึงแน่ คั้นเอา ซั่นก็หยุมเอา คั้นเลย
มันก็สิบ่น่ากินเนาะ เพราะว่าเฮาใช้มือเปล่าๆ เฮ็ด เฮาบ่ได้ใช้ถุงมือ
โอ้ย มือเฮาสะอาดแล้ว เป็นหยัง
เฮ็ดให้มัน
มือแหละ
สีงามอยู่ตัวละเนาะ ใส่ส่ำนั้นติ พอแล้วบ่
เดี๋ยวมึงก่อนว่ามันปั้นได้ส่ำใด ที่นวดให้มันแตกกันเด้
บ่มามันไว้ก่อนจ้ะ
บ่ได้นวดมันดอก ชิมมันก็ได้ ชิมมันก็ได้
อันนั้นตัวใส่ อันนั้นตัวใส่มันเด้อพี่น้อง นี่ตัวใส่ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วก็ขึ้นมาว่าทันเพิ่น เขาบ่ได้เฮ็ดขนมดอก ปีนี้ข้อยยากหลายแนวคักโพด อันนี้เพิ่น ตัวขนมเทียนเพิ่นตัว อันสีม่วงๆ นี่ใส่น้ำดอกอัญชันเก็บมามื้อเช้า เก็บมาวันหนึ่งหั่นวันมื้อเช้า นวดให้อันนี้เลยเพิ่น
นี่มันต้องมาน่ะ มาแล้วต้องมันหมด
มันสิง่ายกว่าเนาะคันมา เอาคือบ่มาไว้ซั่น ฮู้ว่าสิเฮ็ด
ลืมข้าวไปเฮ็ดนำขนม อันใหญ่โพดบ่วะ ตวงคือบ่ใหญ่ที่นี่นะ
เอาทดสอบเนาะ มือเพิ่น <laughs> มือมีแต่ขนม มือมีแต่ขนมเต็มอยู่ ได้แท้ ได้ดอกดินมาใส่ ดอกดินแฮงงาม
บ่ได้ไปนะ
มันบ่ทันเกิดอยู่ อยู่ป่าหน่อไม้ป่านั่นก็ดอกดินยังบ่ทันได้เกิดอยู่
แต่กี้อยู่บ้านเฮาหลายหลาย ซุมื้อเขาม้างโคกเบิดละ อยู่ลอดตีนทางขึ้น เต็ม
มันก็บ่ยังแล้วเนาะ เขาแตกบุล่ะ ไปน่ะ
เสียงยาง เสียงยางอีกเก่ง คือไปหาที่กันได้เห็นนะ
ก็มีเลิศตัวไปหัดให้
เฮ็ดใจกัน มันว่าได้เงินหูเราครึ่งเห็นเด้ ไอ้ควานคือไปเฮ็ดนำเขา ไปนั่งหมกเลี้ยงไก่อยู่
โอ้ย แล้วจับโทรศัพท์บ่เป็น